สวัสดีครับพลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน 5 ท่าในการยืดไหล่ของเรานะครับว่ามันยืดยังไงบ้างนะครับ ท่าแรกเลยนะครับ ให้เรานั่งกับพื้นนะครับ แบบนี้เนาะนั่งคุกเข่าแล้วก็ยื่นเท้าไปข้างหน้า เสร็จแล้วเอามือนะครับ บิดลงมานะครับ บิดไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ค้ำไปที่พื้น ถ้าเราไหล่ติดมากๆนะครับ ให้เราวางมือกว้างสักเล็กน้อยนะครับ กว้างกว่าลำตัวนะครับ สักเล็กน้อย มันก็จะง่ายขึ้นในการที่จะยืดนะครับ แล้วก็เราใช้เท้าเนี่ยดึงก้นเราไปข้างหน้าแบบนี้ มือวางไว้กับที่นะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับ ดันหลังล่างให้ติดพื้นเนาะ ไม่ตั้งก้นขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ไม่ตั้งหลังขึ้นมา ให้ดันหลังล่างติดกับพื้น บิดสะโพกเข้า แล้วก็เลื่อนก้นไปข้างหน้า ยืดค้างไว้นะครับ 5 วิ แล้วก็ใช้เท้าดันกลับมาแบบนี้ แล้วก็กลับไปใหม่นะครับ หน้ามองเฉียงขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ ไม่เงยหน้ามากเกินไป หรือว่าไม่ก้มหน้ามากเกินไปนะครับ มองไปข้างบน แล้วก็กลับมา ทีนี้นะครับ ถ้ามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ถ้าเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ให้เราจับแคบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแคบก็จะยิ่งยืดได้มากขึ้น หรือว่ายากขึ้นนั่นเอง ขยับมือเข้ามาให้แคบที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วก็เลื่อนไปใหม่นะครับ แบบนี้เนาะ ทีนี้นะครับ ท่าที่2นะครับ ท่าที่2เนี่ย เราต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยาวๆนะครับ หรือว่าเป็นยางยืดก็ได้ หรือว่าจะไม่มีอุปกรณ์เลยก็ใช้เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้นะครับ ในการเล่นนะครับ โดยที่เราจับผ้าแล้วบิดไปข้างหลังแบบนี้เนาะ ฮึบ แต่ว่าถ้าเรายิ่งจับแคบนะครับ มันก็จะยิ่งยาก เฮ้ย บิดไม่ไป เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเริ่มจากกว้างที่สุดก่อน กว้างที่สุดปึ๊บ แล้วเราบิดไปข้างหลัง วิธีบิดก็คือเชิดอกนะครับ เหมือนกับเราจะบิดแขนนะครับ บิดแขนแบบนี้เราเชิดอก กดไปข้างหลัง พยายามออกแรงนะครับ เหมือนยกอะไรไปสักอย่างไว้ที่ข้างหลังครับ ไม่ใช่ว่าออกแรงดึง หรือว่าออกแรงผลักไปด้านข้างอย่างเดียวเนาะ ออกแรงเหมือนกับเรายก เห็นไหมครับ ยกแขนมาข้างหลัง ปึ๊บ ผ้ามันก็จะหย่อน เห็นไหม แสดงว่าเรามีความยืดหยุ่นมากกว่านี้นะครับ เราก็ขยับมือเข้ามาให้ใกล้ขึ้น ปึ๊บ ปัดไปข้างหลังนะครับ เชิดอก หน้ามองตรงไปข้างหน้านะครับ พอเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นเราก็ขยับมือเข้าใกล้มากขึ้น ให้แคบขึ้นเนาะ แล้ว ทีนี้นะครับจากที่เราบิดไปตรงๆมันก็สามารถบิดไปด้านข้างได้เหมือนกันนะครับให้ยกแขนข้างนึงเนี่ยขึ้นสูงนะครับขึ้นสูงกว่า แล้วแขนอีกข้างเนี่ยต่ำกว่า จะเอียงๆไปด้านข้างแบบนี้ก็ได้ ครับ หรือว่าเปลี่ยนข้างนะครับ ยิ่งจับกว้างก็ยิ่งง่าย ถ้าเรามีความยืดหยุ่นพอให้เราจับแคบเข้าได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้แต่ไม่ต้องแคบเกินไปนะครับ พอดีกับตัวหรือว่ากว้างเท่าไหร่ได้เนาะ ทีนี้ท่าที่3นะครับ ท่าที่3ให้ ใช้อุปกรณ์ก็คือเป็นเสาหรือว่าเป็นกำแพงก็ได้ในการยืดไหล่นะครับ ฝั่งทางด้านหน้าอกเนาะ ให้เรากางแขนนะครับ ยกแขนขึ้นมา แบบนี้เหมือนเล่นไบเซปนะครับ เหมือนที่เราเล่นไบเซป แล้ว แบมือออก ล็อกศอกให้อยู่กับที่แล้วบิดแขนนะครับ เนี่ยบิดแขนเท่านี้นะครับไป แล้วก็เอา มือนะครับ เอามือฝั่งด้านนี้เนาะ กดกับกำแพง กดกับกำแพงไม่ต้องออกแรงกดนะครับ แค่วางกับกำแพงไว้ แล้วเราก็บิดตัว นะครับ เชิดอกแล้วก็บิดตัวนะครับ บิดค้างไว้นะครับ 5 วินาทีแล้วก็ผ่อน ครับ ค่อยๆบิดก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มแรง นี่ก็เป็นการยืดไหล่โซนด้านหน้านะครับ ทีนี้นะครับ ในการยืดไหล่ ท่าต่อไปก็คือท่าที่4 ให้ เรานะครับ เอามืองอขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอื้อม ไปแตะนะครับ พยายามออกแรงเอื้อมไปแตะ หลังนะครับ เอื้อมไปแตะหลังข้างบนเนาะ เท่าที่จะทำได้เนาะ แต่พยายามออกแรงให้ได้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ออกแรงบีบสะบักให้มากนะครับ แล้วก็ไต่สูงขึ้นเรื่อยๆ เท่าที่จะทำได้ ท่าสุดท้ายนะครับ ง่ายๆ ท่าที่ 5 ก็คือ เราจะงอแขนนะครับ งอแขนแบบนี้แล้วก็บิดมา ค้ำไว้ที่เอวนะครับ ค้ำมือไว้ที่เอว เอาหลังมือนะครับ หลังมือของเราค้ำไว้ เดี๋ยวจะบอกทีละข้างก่อนเนาะ ถ้าข้างเดียวนะครับ ค้ำไว้ด้านข้าง ไม่ใช่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างตรงนี้เนาะ แล้วก็เอามืออีกข้างนึงดึงศอกลง กดแขนลงไปนะครับ กดแขนลงพร้อมกับดึงมาข้างหน้านะครับ ดึงหรือว่าเกาะแขนมาข้างหน้า แบบนี้ค้างไว้เบาๆนะครับ ค่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก ควรระวังนิดนึงเนาะ กดมาข้างหน้าแล้วก็ดึงลงไปด้วย ถ้าเราเอื้อมไม่ถึงนะครับ ถ้าเอื้อมไม่ถึงเราสามารถกดใช้ศอกของเราเนี่ยกดกับกำแพงได้นะครับ แบบนี้ครับ กดตัวกับกำแพงนะครับ ใช้ศอกค้ำไว้เนาะ แล้วก็บิด เห็นไหมครับ บิดลำตัวมาฝั่งนี้ครับ ใช้แทนมือของเรา ถ้าเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาศอกนะครับ วางนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บิดตัวนะครับ บิดตัวฝั่งนี้นะครับ ถ้ายืดสองข้างนะครับ ให้ออกแรงบีบนะครับ บีบมาข้างหน้าให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยืดไหล่นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูทั้งยืดก่อนเล่นนะครับ ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย แล้วก็ยืดหลังเล่นเสร็จนะครับ ควรที่จะต้องทำไม่งั้นเราจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ